สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ วันนี้แอดมาสายนิดนึงนะคะเนาะ <laughs> นะคะยุ่งๆนิดนึงนะคะ มาวันนี้นะคะเรามาดูผลฮานอยพิเศษนะคะเนาะ ที่ ออกผลนะคะ750นะคะข้างล่าง55นะคะเนาะ อ่ะ ผลออกนะคะแอดให้เพื่อนๆนะคะเด่นที่9นะคะไม่มาเนาะ มาเข้าชุดรองนะคะคือ5นะคะเนาะ อ่ะในสูตรนะคะ แอดให้เพื่อนๆ4ตัวนะคะเนาะ อ่ะ4ตัวนะคะ อ่ะ อธิบายตามภาพกันนะคะเนาะแอดให้เพื่อนๆไป4ชุดนะคะจะมีที่03 05 93 95และ91นะคะ วันนี้เข้าเต็มๆนะคะเนาะ คือ05นะคะ ส่วน55เนาะ แอดไม่ได้เลือกนะคะเนาะ มาอยู่ในโซนนี้นะคะ ขออภัยนะคะเนาะ ถูกกันในชุดนี้นะคะชุดบนนะคะ05อ่ะวันนี้ ปังๆกันไปหนึ่งหน่อยนะคะเนาะ มาดูฮานอยปกตินะคะ4 9 7ข้างล่าง 99นะคะ ให้เด่นนะคะ ที่4นะคะวันนี้เข้าหลักร้อยนะคะเนาะส่วน9เข้าหลัก10นะคะวันนี้อ่ะ ชุดวิ่งเราเข้าเต็มๆนะคะเนาะวิ่งเด่นรองนะคะ ส่วนในชุดนะคะ แอดไม่ได้เลือกเนาะแอดไปเลือก52 54 94และ42และ51นะคะ ไม่มานะคะในวันนี้เนาะมาโผล่ที่97นะคะเนาะ และ99นะคะแอดไม่มีนะคะเนาะ ขออภัยกับทุกท่านนะคะเนาะ มาดูฮานอย VIP นะคะ ผลออกเนาะ405ข้างล่าง23นะคะ แอดให้เด่นที่5นะคะวันนี้มาเต็มๆเนาะส่วน6ไม่มานะคะวันนี้ เข้าชุดเด่นนะคะ VIP ก็คือ5เนาะ ในชุดนะคะแอดเลือกให้อยู่ที่51 56 50 16และ54นะคะ มาเต็มๆในโซนนี้นะคะวันนี้เรา โดนกันไป2หน่อยนะคะในชุด นี้นะคะเนาะชุดบนกันเลยนะคะ0550นะคะเนาะอ่ะ มาวันนี้นะคะเราจะมาคำนวณในวันที่16เนาะกับฮานอยพิเศษนะคะ ชุดแรกนะคะวันนี้ มาโซนสาย5กันเลยนะคะ51นะคะ 52นะคะ59นะคะ56นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ60นะคะ40นะคะ61นะคะ62และ69นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ40นะคะและ21นะคะ29นะคะ อ่ะวันนี้ โซนน่าจะติดเนาะ อ่ะขออีกหนึ่งชุดก็คือ19นะคะ น่าจะติดนะคะเบิ้ลเบิ้ล22นะคะ44 66และ99นะคะเนาะวันนี้นะคะ อ่ะ น่าจะความเป็นไปได้น่าจะมานะคะวันนี้เนาะ คัดเด่นนะคะวันนี้ เด่นขอให้เด่นอยู่ที่1นะคะ รองนะคะ แนวโน้มน่าจะมีมาก็คือ9นะคะน้องเพื่อนนะคะ เด่น1รอง9นะคะวันนี้ชุดแรกนะคะอยู่ที่51นะคะ60นะคะ40นะคะ และ92นะคะ9669นะคะน้องวันนี้นะคะ อ่ะ เขียนให้ชัดนิดนึงเนาะ วันนี้นะคะ ของฮานอยเนาะ อ่ะ มาดูโซนต่อมานะคะ ฮานอย VI ปกตินะคะ ขออภัยจะพูดดีนะทีเดียว จะพูดแต่ฮานอย VIP อย่างเดียวเลยนะคะมาฮานอยชุดแรกนะคะ96นะคะ98นะคะ99นะคะและ อ่ะ97แอดให้เพื่อนๆติดไปนะคะเนาะ92นะคะ90นะคะ โซนต่อมานะคะ 72นะคะ70นะคะ โซนต่อมานะคะ20นะคะ และ28นะคะ87นะคะ อ่ะวันนี้ได้เลขเรียบร้อยนะคะเนาะ เบิ้ลนะคะติดอยู่ที่88 77 66นะคะ ตัวเดิมก็99ติดไปนิดนึงนะคะเนาะเพื่อนๆเนาะ99นะคะวันนี้ ชุดเด่นนะคะวันนี้เด่นอยู่ที่ มันก็จะมีแนวโน้มนิดนึงนะคะก็คือ ลอง0นะคะ เด่น7นะคะเนาะ อ่ะ วันนี้แอดให้เด่น7นะคะลอง0ชุดแรกนะคะ70นะคะ97นะคะ98นะคะ88นะคะ และ96นะคะเนาะ โซนที่แอดเลือกคือ70นะคะเนาะเป็นตัวเด่นนะคะเนาะ อ่ะ นี่เป็นแนวโน้มนี้นะคะเนาะมาดู VIP นะคะ ชุดแรกนะคะของ VIP จะอยู่กันที่22นะคะ24นะคะ26นะคะ27นะคะและ28นะคะ51นะคะ52นะคะ04นะคะ06นะคะ54นะคะ57และ58นะคะ 43นะคะ33นะคะ31นะคะ35นะคะ และ38นะคะ37นะคะ หนึ่งชุดก็คือ74และ78นะคะวันนี้ ชุดเด่นนะคะจะอยู่ที่2นะคะลอง4นะคะเนาะอ่ะ ชุดแรกนะคะ22 24 51 06และ04นะคะ อ่ะ ชุดเด่นวันนี้นะคะเนาะ จะประมาณนี้เลยแอดจะให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะเพราะว่าแอดใช้เวลานานมากแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะ รับชมช้านะคะเนาะ วันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะเนาะเพื่อนๆจะได้รับชมกันวันนี้ก็เป็น หวยฮานอยไอหวยรัฐบาลด้วยเนาะวันนี้นะคะเนาะ แอดลาคลิปนี้ไปนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ